พัฒนาการของเด็กเก้าเดือนต้องแบ่งทีละด้านนะคะเออกล้ามเนื้อมัดใหญ่เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าลูกเราเริ่มคลาน
เออใช่
คลานก็มีสองคลานนะคะ
นะคะ
คลานต่ำกับคลานสูงอ่าก็คือคลานปกติเลย ในช่วงเก้าเดือนเด็กบางคนก็ยังมีคลานต่ำได้บ้าง แต่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มจะคลานสูงละคลานได้ แล้วถ้าลูกเราไม่คลานนี่ถือว่าผิดปกติไหมคะพี่กี้
อ๋อไม่ผิดนะบางคนอย่างนี้เดินก่อนคลานนะเจอบ่อยนะแต่คือเก้าเดือนอย่างที่หมอติงว่าแหละก็คือต้องจะเริ่มคลานนะคะนั่งสำคัญนั่งตรงเนาะอ่าเหนียวขึ้นยืนอึ๊บอย่างเงี้ยนะพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ
อืม อืม อ่าใช่ ใช่ค่ะเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็กเริ่มเอาของเข้าปากพ่อแม่ก็เริ่มแบบหั่นผลไม้ให้ลูกกินละเริ่มจับได้นะคะของเล่นเขาก็จะเป็นพวกบล็อกไม้นะคะเอามาต่อเอามาก๊อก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 เคาะเคาะเคาะกัน
อืม อืม เริ่มเปิดหนังสือ
หนังสือทานี่ก็ถือว่าเราได้ฝึกสอนเรื่องคำพูดด้วยแล้วก็ระหว่างนั้นก็ลูกก็ได้เปิดไปด้วย
ใช่เรื่องภาษา
ภาษาใช่ตอนนี้ลูกก็จะเอกแล้วใช่ไหมคะวัยนี้เขาจะเขาก็จะเริ่มแบบจ้าจ้ามัมมัมเพื่อพูดคำซ้ำๆมาค่ะจ้าจ้าไปไปถ้าเร็วหน่อยก็อาจจะได้ป้าป้ามาม่าเริ่มเรียกพ่อแม่บางคนก็เรียกยาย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 สุดท้ายด้านสังคมของเขาก็จะเริ่มจำหน้าคนใกล้ชิดได้จำพ่อจำแม่ได้สิ่งที่เกิดก็คือกลัวคนแปลกหน้าเพราะว่าจำนี่ไงคนนี้คนสนิทอย่างเงี้ยคนนี้คนไม่สนิท
อ่ะ ใช่